จะทำแบบนี้มันไม่ได้นะ ลูกเลี้ยงที่ไหนเขาทำกับแม่เลี้ยงแบบนี้ ฉันเป็นเมียของพ่อเธอ ปูเป็นสาวสวยคนหนึ่งอายุ 27 ปี ปูเป็นสาวที่ชอบทำอาหารมากและทุกๆเช้าปูต้องไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดมาทำอาหาร และมีอยู่ร้านหนึ่งที่ปูไม่ค่อยอยากไปซื้อวัตถุดิบร้านนั้นเลย แต่ก็หนีไม่พ้นยังไงก็ต้องไปซื้อเพราะไม่มีร้านอื่นแล้ว ร้านที่ปูไม่อยากไปนั้นก็คือร้านขายผัก จะทำอาหาร จะขาดผักมันไม่ได้ เลยต้องยอมไปซื้ออยู่เป็นประจำ ทำไมปูถึงไม่อยากไปซื้อผักร้านนั้นหรอ ก็เป็นเพราะว่าคนขายเป็นพ่อค้าไม่ อายุมากแล้วแถมยังมีลูกแล้วอีกด้วย แต่มีนิสัยชอบจีบสาวสวยๆที่มาซื้อผักที่ร้านของเขา ปูเองก็หนีไม่พ้นเวลาที่มาซื้อผักร้านของเขาโดนมุกจีบสาวจากพ่อค้าคนนี้อยู่ตลอด ตอนที่มาซื้อผัก แต่พ่อค้ามีข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้ปูชอบนั้นก็คือพ่อค้าชอบแถมผักและยังลดราคาให้กับปูทุกครั้งที่มาซื้อ พ่อค้าก็ทำแบบนี้ทุกครั้งตอนที่ปูมาซื้อผักที่ร้านของเขา และทำให้พ่อค้าได้รู้จักกับปูมากขึ้น ปูเองก็ได้รู้ว่าพ่อค้าคนนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร แถมยังเป็นคนใจดีอีกด้วย วันนี้จะรับอะไรดีล่ะปู รับใจของพี่ไปไหม ขยันหยอดจังนะ ต้องขยันสิ เพื่อวันหน้าพี่จะได้ไปอยู่ในใจปูไง ปูก็ยิ้มเขินเมื่อพ่อค้าพูดแบบนั้น จากนั้นไม่นานปูก็มีใจให้กับพ่อค้าขายผัก พ่อค้าก็รู้แล้วว่าไม่เสียแรงที่ทนจีบปูสาวสวยคนนี้ และตอนนี้ปูก็มีใจให้จนได้ พ่อค้าได้คุยกับปูว่าเขาสามารถเลี้ยงปูได้สบายถ้าปูมาเป็นเมียของเขา และยังบอกปูอีกว่า เขามีลูกชายคนหนึ่งอายุ 19 ปี ปูรับได้ไหม ปูก็บอกว่าไม่ติดอะไรเรื่องที่พ่อค้ามีลูกแล้ว และปูก็ท้าทายพ่อค้าว่า ถ้ากล้ามาขอก็กล้าไปอยู่ด้วย พ่อค้าไม่รีรอหลังจากขายผักเสร็จ พ่อค้าก็ได้ไปขอปูกับพ่อแม่ของปูที่บ้านเลย ตอนนั้น อายุของพ่อค้า 40 ปีพอๆกับพ่อแม่ของปู ปูกับพ่อค้าอายุต่างกันมาก แต่ปูคิดว่าอายุไม่เกี่ยวถ้าได้อยู่กันเป็นสุข วันที่พ่อค้าไปขอปู พ่อกับแม่ปูก็จับแต่งกันแบบง่ายๆ หลังจากนั้นพ่อค้าก็ได้พาปูไปอยู่บ้านของเขาเลย อยู่ไปอยู่มา ลูกชายของพ่อค้าก็แอบอิจฉาพ่อของตัวเองที่ได้แต่งงานกับสาวสวย และทุกๆคืนหลังจากที่พ่อค้ากับปูแต่งงานได้ไม่นาน ลูกชายของพ่อค้าก็ทนฟังเสียงพูดคุยหวานๆของพ่อกับเมียใหม่ไม่ได้ คืนที่ปูคุยกับผัวเสร็จ แล้วออกไปเข้าห้องน้ำในครัวของบ้าน ลูกชายพ่อค้าก็เข้าห้องน้ำอยู่พอดี ลูกชายพ่อค้าได้เปิดประตูห้องน้ำและมาเจอปูที่ยืนรอเข้าห้องน้ำ มาได้จังหวะพอดีเลยแม่ อะไรหรอลูก ผมเพิ่งฟังแม่พูดคุยกับพ่อมาเมื่อกี้ ผมทนไม่ได้ เลยลงมาเข้าห้องน้ำไงครับแม่ อะไรนะ นี่ลูกฟังแม่กับพ่อคุยกันหรอ ปูก็บอกว่า ถ้าคิดจะทำอะไรเหมือนที่แอบฟังมา ลูกจะทำตามพ่อไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้ครับ เพราะว่าฉันเป็นเมียของพ่อเธอไง ก็แม่เลี้ยงลงมาได้จังหวะพอดี ทีแรกผมจะไม่ทำแบบนี้หรอก แต่แม่เลี้ยงไม่ใช่แม่ของผมจริงๆ และแม่เลี้ยงเองสวยมากด้วย ผมยังอิจฉาพ่อเลยที่ได้เมียเด็กและสวยขนาดนี้ สุดท้ายแล้วปูยืนคุยกับลูกเลี้ยงหน้าห้องน้ำ ปูก็ต้านความดื้อของลูกเลี้ยงไม่ได้ จนต้องยอมตามใจความดื้อของลูกเลี้ยงไปในตอนนั้น ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ